เมนูที่เราทำวันนี้คือ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีภูเขาไฟ ไข่แดงก็เอาไปดองด้วยทุกคน ไม่ได้ดองนานมาก กุ้งดองสูตรนี้ทุกคนบอกเลยว่าสามารถนำไป ตัวกลุ่มแอคซี่ได้เลยทุกคนขาวขาวด้วยคุณคุณคุณพูดไงดิทำไมต้องปิดปากด้วยบีบีมาด้วยโอ้โห นี่ทุกคนราดน้ำปลาร้าสูตรพิเศษของบีบีสาหร่ายด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห ข้างในก็กำลังไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดอะไร
ทำอะไร
อัดคลิปเฮียวันนี้กูจะย้ายของนะเฮียมาช่วยด้วย
คือเดินเข้ามาปุ๊บใช้ย้ายของจะย้ายจากบ้านโบไปออฟฟิศใหม่บิวทุกคนดูมื้อเช้าที่บ้านเราดินี่คือมื้อเช้าที่บ้านเรานะเนี่ยบีบีทำไมถึงร้องไห้อะเป็นไร
ป๊าป๊าปล่อย
ป๊าป๊าปล่อยเหรอ
ป๊าป๊าปล่อยให้อยู่คนเดียว
อ๋อ ก็คือเฮียกับแม่บุ๊กอ่ะมาอยู่บ้านนี้แล้วปล่อยบีบีอยู่บ้านนู้นคนเดียวก็เลยเสียใจเสียใจเหรอลูก ทุกคนบีบีงอนเฮียคือเราปล่อยให้เขาอยู่บ้านคนเดียวเลยต้องมาหาแม่คนที่สอง โอ้โหดูดูหน้าเขางอนดิ
แล้วแม่บิวไปหาป๊าไหม ให้ป๊าอุ้มไหม
โอ้โหหยิบเกี๊ยวกินเองอะด้วย สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว ตัวอ้วนนะครับหม่าม้าไม่ได้ท้องนะย้ำอีกรอบนะแม่บุ๊กไม่ได้ท้องนะฮะนี่นะดูดีๆท้องหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังดื่มนมบำรุงอยู่
<laughs> ไม่ได้ท้องตอนเช้าบ้านเราค่อนข้างวุ่นวายทุกคนแล้วก็อาหารเช้าวันนี้คือแบบแม่บุ๊กซัดไปเยอะมาก พูดเยอะคอแห้ง
อร่อยไหม
อร่อยมากงาดำจะบอกทุกคนเลยว่าตอนเช้าแม่เนี่ยชอบทำอาหารให้บ้านเรากินแบบทั้งบ้านเลยนะวันนี้เมนูเป็น
เย็นตาโฟแห้งต้มยำค่ะ
เย็นตาโฟโอ้โห แม่บุ๊กซัดไปหนึ่งเฮียหนึ่งแต่เราก็กินเสร็จแล้วปุ๊บวันนี้เราก็มีเมนูเหมือนกันทุกคนเราจะทำเหมือนกันนะฮะพอเราอิ่มแล้วปุ๊บเราก็อยากจะทำเมนูนี้เลยไม่ใช่เมนูนี้เราคิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมนูที่เราทำวันนี้คือกุ้งดองเกาหลี
นมสดค่ะ
นมสดไป <laughs> ไม่ใช่มันดองนมสดอีกแล้วคราวที่เราเราเพิ่งทำสุกี้นมสดแต่วันนี้เราทำอะคือกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีภูเขาไฟไข่แดงก็เอาไปดองด้วยทุกคนแล้วไม่พอวันนี้ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือแม่บุ๊กจะทำน้ำยำปลาร้าเป็นน้ำยำแบบพิเศษของเขาเลยนะราดลงไปบนภูเขาไฟของกุ้งดองเกาหลีวันนี้เราใช้ซีอิ๊วของ
เกาหลีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตามหาทุกคนเดี๋ยวไปดูนะว่าวัตถุดิบวันนี้เรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราขอไปซื้อก่อนครับ ทำอะไรอะ <laughs> โอ้โห ครั้งแรกเลยที่เราจะใช้ซีอิ๊วแบบเกาหลีแท้ๆเลยทุกคนนี่ของ
อ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่าคุงแชชีกาบาจาคุงแช มาแล้วทุกคนวันนี้ภาพที่คุ้นเคยไม่ได้ดองนานมากเทเลยค่ะซอสเกาหลีทุกคนนี่ไม่ได้ซอสเกาหลีเขาเรียกว่าอะไรนะซีอิ๊วเกาหลี
ใช่ค่ะ
โอ้โหทุกคนเดือดเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราจะใส่อะไรคะ
น้ำตาลค่ะ
วันนี้เราใส่น้ำตาลไม่ต้องเยอะมากเพราะว่ามันหวานอยู่แล้ว
ใช่
อ่าสูตรนี้
หมายถึงม้าเหรอคะ
มาหวานอยู่แล้วมาหวานอยู่แล้วมาหวานอยู่แล้วคิมมิโนโกะอีกแล้วหลายคนอยากให้มีอิมิโนโตะ <laughs> กุ้งดองสูตรนี้ทุกคนบอกเลยว่าสามารถนำไป ประกอบอาชีพได้เลยทุกคนเอาไปขายขายได้จริงๆพูดไงดิทำไมต้องปิดปากด้วยอ่าทุกคนเคี่ยวไปให้น้ำตาลปี๊บละลายนะฮะหลังจากนั้นเราก็โคจูจังเปิดมาหนึ่งช้อนมาม่าใส่เกินหนึ่งช้อนได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมันเค็มค่ะ
ทุกคนหลังจากเติมโคจูจังไปแล้วเรียบร้อยทุกคนมันจะเริ่มเหนียวนะ
ใช่ค่ะ
ต้องใส่น้ำเปล่าลงไปนะทุกคนนะ แล้วก็คนไปดูเรื่อยๆก่อน มาแล้วทุกคนนี่ไข่แดงของเรา
ทุกคนในที่สุดก็ทำได้แล้ว
นี่เขาเรียกว่า skill การทำเขาเพิ่มขึ้นมาม้าเก่งขึ้นแค่นั้นเอง <laughs> แยกไข่แดงทุกคนด้วยมือได้แล้วฮะไม่ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงแล้ว ทุกคนล่าสุดไข่แดงแตกใบหนึ่งมานั่งดูดออกทีละนิดทีละนิด <laughs> เอามามองเพื่อนก่อน <laughs> ทุกคน fail ไข่แดงแตก fail เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะดองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้ำดองนี่คือเย็นแล้วนะทุกคนต้องรอให้เย็นก่อนนะแต่ไม่ใช่เย็นธรรมดาทุกคนตอนนี้มืดแล้วฮะ <laughs> มืดอีกแล้วโอเคเดี๋ยวแม่บุ๊กอย่างแรกคือมาตำให้ดูก่อน
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้เราใช้งาคั่วคั่วให้มันหอม
ทุกคนฟังเสียงสิ
ๆหุ้ยมันมีเสียงด้วยอ่ะ
ไม่แล้วป้าดมกลิ่น
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ควันของงามันออกนะคะ
นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วหอมมากวันนี้เราใส่งาแบบนี้ฮะเอาไปคั่วให้หอมเลยทุกคนแล้วมาบดอ่าใส่ขิงไปก่อนทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกที่เราซอยไว้เรียบร้อย
กระเทียมจริงๆอ่ะมันต้องแบบว่าซอยสไลด์ แต่มาทำผิดขอโทษค่ะทุกคน
ไม่เป็นไรไม่มีผิดไม่มีถูกที่รักนะไม่เป็นไรใส่แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ใส่เป็นแบบนี้นะ
โอเค หลังจากนั้นเราก็
โรยงานะคะ
นี่แหละครับ นี่ทุกคนตื่นมาเช้าวันใหม่กับชุดใหม่ฮะทุกคนบีบีมาด้วยโอ้โห ตอนนี้ดองเสร็จเรียบร้อยทุกคนทั้งกุ้งทั้งไข่นะฮะและเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำปลาร้าทุกคนเป็นยำปลาร้าวันนี้น้องบีบีจะมาทำให้ทุกคนใส่อะไรคะอันนี้
น้ำตาลค่ะ
ปลาค่ะ
น้ำปลาค่ะ
อ่าใส่น้ำปลาลงไปครับทุกคนมันจะกินได้ไหมเนี่ยบีบี
น้ำปลาร้าค่ะ น้ำมะนาวค่ะ
โอเคค่ะหมดเลย
ใส่พริกค่ะ
จัดไปครับ
ใส่พริกค่ะ
อ๋อ
ใส่พริกไปอีกโอ้โหทุกคนดูสินี่ทุกคนดูเชฟอนาคตนี่จะไปทำให้เพื่อนๆกินที่โรงเรียนแล้วนะบีบีเรียนที่ไหนคะ
เดินเลยค่ะ
นี่แม่บุ๊กชิมแล้วฮะ แซ่บไหม
อร่อยมากเลย
อุ้ยบีบีบีจะถ่ายให้เหรอ
พี่เลี้ยงไก่ค่ะค่ะ
อ่าบีบีถ่ายให้บีถ่ายดีๆนะถ่ายให้เห็นนะเห็นไหมคะ เออป้ากับมารักกันค่ะลูกรักกันต้องหอมแก้มไหม
วาย
หอมแก้มอย่างนี้ใช่ไหม
กระดุมหอมแก้ม
หอมหัวใช่ไหม
แม่หอมหัว
อื
อืม
ม เอาพริกไหมคะ
หูบีบีทำอร่อยมากบีบีสุดยอดมากเลยทุกคนตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดจานก่อนละกันบีบีพูดกับเพื่อนๆหน่อยเร็ว
ใช่ อืม
เพื่อนเพื่อนแน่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 
อ้าว
เมนูนี้กว่าจะได้กินทุกคนตอนแรกเราไม่ได้กะเลงแบบนี้เลยนะเรากะเลงแบบสูงๆขึ้นไปนะฮะเผอิญว่ากุ้งไม่พอวันนี้เราซื้อกุ้ง
อืมใช่ค่ะ กุ้งมันสไลด์ลง
ใช่ถ้าเกิดเราวางตั้งอย่างเงี้ยมันจะไหลลงมาใช่ไหมแม่บุ๊กก็เลยจัดแบบใหม่ทุกคนก็สวยดีเหมือนกันขอบคุณนะคะนี่ของแม่บุ๊กทุกคนดูเขาไม่กินของดิบแต่เขาเอาไปเวฟโอ้มีไข่ดองเวฟด้วยมีใครเคยกินบ้างไหมแบบนี้ไข่ดองเวฟเดี๋ยวขอกินชิ้นแรกก่อนลองกินกันดูก่อนนี่ทุกคนราดน้ำปลาร้าสูตรพิเศษของบีบีสาหร่ายด้วย เป็นไง
อืมอร่อย
อร่อยไหมกุ้งดองเป็นอย่างนี้แหละมาม่าแล้ววันนี้เราใช้ซีอิ๊วเกาหลีด้วย
อืมอร่อย เค็มเค็มหวานหวาน
อือหือซีอิ๊วเกาหลีนี่ทุกคนของแม่บุ๊กเอาแบบใกล้ๆเลยฮะไข่แดงดองของเขาก็จะประมาณนี้เพราะว่าเขาไปเวฟมาอ่ะเราลองดู
อืม ครั้งแรกในชีวิตเลยนะปลาไข่ดอง
ฮะ โอ้โห เป็นยังไงบ้าง
อืม
นี่ครั้งแรกในชีวิตปะไข่ดองแต่เวฟนะ
อืม อืม
มาม่าลองกินแบบนี้ดูไหม
เอาปลาลองกินแบบนี้ดูให้หน่อยค่ะ
อ่าได้ได้ได้ หืม
เป็นไงคะเหมือนไข่ต้มอ่ะ
มันคือไข่ต้มอ่ะ
ไข่ต้มซีอิ๊วอะไรเงี้ย
อืม ต้องกินอันนี้อันนี้คือเด็ดมากรสชาติมันคือแบบมันเหมือนดองเข้าเนื้อดีนะเราตัดสินใจมากินวันนี้
อืม
เพราะว่าถ้ากินเมื่อวานนะทุกคนเราจะดองได้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วกินเลยมันจะไม่เข้าเนื้อ อือหือ วันนี้มาม่าใส่พริกเผ็ดมาก
บีบี
อ๋อบีบีคนใส่โอ้โห่ดู
ใช อ๋อ
เฮ้ยทุกคนถ้าใครดองนะแนะนำให้ใช้ซีอิ๊วเกาหลีแบบแท้ๆอย่างนี้เลยหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปอู้แม่บุ๊กเละเทะ <laughs> แป๊บหนึ่งอะ
อืม แป๊บนึง
นี่ทุกคนน้ำยำปลาร้าของบีบีเขา เอามาราดแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่
อืม
ราดให้ปลาสักหน่อยได้ไหม
นี่แล้วก็เอาผัก
เอาผักทำอะไรคะ
จิ้มเลยค่ะ
จุ่มแบบนี้แล้วก็งับ
อืม อร่อย
นี่ทุกคนดู
อุ้ยไม่โดน
มีราดแบบว่าว่าวด้วย เอาละเตรียมผักไว้ทุกคนนี่ไปฮะ
โคตรเด็ด
อืม
โคตรดี
อืมอร่อย
ไม่โคตรดีธรรมดาโคตรเผ็ด
เผ็ดแบบนี้ กินด้วยนม
จริงๆแล้วป๊าเขาบอกว่าถ้ากินเผ็ดอะต้องกินนมตาม
อืม มีเพื่อนๆหลายคนแนะนำบอกว่าเวลากินอาหารเผ็ดๆแบบเนี้ยเผ็ดร้อนแบบนี้ให้กินนมเคลือบไว้ก่อนแล้วก็ตั้งแต่เราทำคลิปมานะเราไม่เคยกินนมให้เพื่อนๆเห็นเลยนะเรากินแต่อะไรนะกินแต่ชากินแต่อะไรพวกนี้กินแต่แบบ
อืม ใช่ ใช่
กินแต่น้ำอัดลมเราไม่เคยกินให้เพื่อนๆเห็นเลย
อืม
เดี๋ยวหลายๆคนจะสงสัยว่าเฮ้ยบ้านเราอ่ะกินนมเป็นหรือเปล่าวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำนมปรุงแต่งพาสเจอไรส์ของ
อืม
All Season คือเฮียกับแม่บุ๊กเนี่ยไปเจอตัวนี้มารู้สึกว่ารสชาติถูกปากมากเพราะว่าเราไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆใช่ไหมเราก็จะเดินผ่าน
อืม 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 ใช่ จะบอกว่ารสเนี้ยบีบีชอบมากทุกคนสตรอเบอรี่
อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่
ซอวี่บีบีชอบเรียก
ซอวี่
ซอวี่ก็เลยแบบว่าจะซื้อติดตู้เย็นไว้เยอะมากเลยทุกคนเพราะว่า
ทานง่ายทุกคนแค่เปิดปุ๊บก็ทานได้เลย
อืม ใช่
บีบีชอบสตรอเบอรี่ส่วนแม่บุ๊กเนี่ยชอบกินรสงาดำ
อร่อยบีบีชอบ ถูกต้องค่ะ
กินประจำนะฮะแต่ตอนที่เราไปเจอนม
อืม
All Season ครั้งแรกเนี่ยทุกคน
อืม
เราชิมรสชาติแรกคือรสสตรอเบอรี่เพราะว่าน้องบีบีอ่ะบอกว่าอยากกินใช่
ใช่ ชอบซอวี่นมซอวี่
พอน้องบีบีชิมรสสตรอเบอรี่ปุ๊บแม่บุ๊กก็เลยชิมตามแล้วแม่บุ๊กก็เลยรู้สึกว่ารสชาติมันเป็นยังไงมามะ
อืม พอชิมแล้วนะคะมันจะแบบเหมือนมีความละมุนทุกคนแบบหอมสตรอเบอรี่มาก
อืม ก็เลยคิดว่ายี่ห้อนี้น่าสนใจทุกคนเฮียก็เลยซื้อรสช็อกโกแลตต่อทุกคนแล้วก็ลองชิมดู
ใช่ อืม อืม
อือหือ เนี่ยพอสตรอเบอรี่เสร็จปุ๊บเฮียกินช็อกโกแลตต่อมาลองชิมดูคือรสช็อกโกแลตเนี่ยรสชาติเข้มข้นลงตัวมากหอมช็อกโกแลตมาก
อืม อืมอร่อยจริงๆ
ดีไหม
อืมอร่อยมากหอมช็อกโกแลตเหมือนแบบเอาแบบช็อกโกแลตอะไปละลายในนมเลยอะ
อ่าประมาณนั้นเลยพอช็อกโกแลตเสร็จปุ๊บไม่พอทุกคนติดใจยี่ห้อ
อืม
All Season ทุกคนไปลองรสจืดไงทุกคนคืออยากรู้ว่าถ้าตัดความหวานกับกลิ่นออกไปเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม อืม ตัวของนมอะจะรสชาติเป็นยังไง
ใช่ก็เลยลองรสจืดของเขาเลยบอกเลยทุกคนรสจืดอร่อยหอมมันมากหอมมันในตัวนมของเขาเองเลยอะ
อืม ใช่ เป็นแบบนมนมนัวๆเลยทุกคนหอมมาก
All Season จำให้ดีทุกคน
ยังไม่พอนะคะทุกคนนมยี่ห้อ All Season นะคะยังมีนมที่ปราศจากน้ำตาลแลคโตสด้วยค่ะ
มีสองรสชาติทุกคนมีรสชาติ
ใช่ รสชาติงาดำค่ะแล้วก็อีกอันนึงคือเป็นนมจืดค่ะ
รสจืดนะทุกคนรสจืดอันนี้คือหอมนมกลมกล่อมมากทุกคนส่วนอันนี้เป็นรสงาดำ
อืม อืม ส่วนบุ๊กนะคะชอบงาดำค่ะคืออันเนี้ยคือหอมหอมงาดำเข้มข้นจริงๆค่ะ
อันนี้คือชอบมาก แล้วก็จะบอกทุกคนว่าทุกรสชาตินะฮะขนาด ส สามร้อย มิลลิลิตร หมดนะครับนี่ที่เฮียซื้อมานะฮะเต็มตู้เย็นคืออยากให้ทุกคนอ่ะไปลองซื้อนม
อืม
All Season ดูทุกคนแล้วจะติดใจเหมือนบ้านเรานะฮะ
จะบอกว่าอร่อยทุกรสชาติค่ะ
จริงและ
ลองดูจริงๆอร่อยมาก
อะไรที่ขึ้นชื่อด้วย All Season ทุกคนลองไปชิมดู
อืมใช่
ช่องทางการสั่งซื้อทุกคนไปหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปมีหมดทุกคนลองไปเดินดูฮะกินต่อทุกคนเพราะว่าเรากินนมเคลือบแล้วไม่กลัวเผ็ดอยู่แล้ว
ใช่
จะกินยังไงให้อร่อยต้องกินกับสาหร่ายป่ะมามะ
กินกับมาม่า
กินกับมาม่าอร่อยใช่ไหมแล้วถ้าป้าไปกินกับคนอื่นนะ
ปลาก็หัวแตก
หัวแตก หัวแตกนี่คือเดินเดินตกบันไดป่ะ นี่ ทุกคนดูสิบรรยากาศตอนนี้คือเสียงรถอาจจะแบบเยอะแยะมากมายหน่อยทุกคนเพราะว่า
แล้วก็ทำบ้านโบด้วยค่ะ
แล้วก็บ้านโบฮะกำลังต่อเติมอยู่ทุกคนเสียงมันจะดังนิดนึงเพราะเรานั่งกินข้างนอกกันนะทุกคนชัวร์มากทุกคนไปฮะ อืม อืม ถ้ามีแมลงวันรบกวนขออภัยด้วยนะ
อืม
จริงๆนี่ กินอย่างนี้เลยทุกคน
อืม อร่อย
อือหม่าม้าดองกุ้งอร่อยมากไม่พอตักอย่างนี้เลย
ปะมาไข่มาม่าไม่ไหวอ่ะ
หืมให้ปลาได้ค่ะ
หมดแล้ว
เฮ้ย ทุกคนแม่บุ๊กกินหมดแล้ว อันนี้ดองซีอิ๊วเกาหลีแบบแท้ๆ
ซีอิ๊วค่ะ
รู้ป่ะผมไม่เคยทำไข่ดองสำเร็จเลยเว้ย
เนี่ยเฮียทำได้สำเร็จ
เนี่ยเก่ง
นี่แล้วราดน้ำปลาร้าด้วยแซ่บ
เป็นไงคะ
ๆดองเองกินเองเป็นไง
นี่น้ำอยู่นี่โบ
อือหือ
โบน้ำยำอ่ะ
อือ
บีบีทำเองนะอันเนี้ย
หือ
เนี่ยสามารถดองขายได้เลยนะ
อือหือ
ถ้าเค็มแล้วโบไม่ต้องจิ้มนี้ก็ได้เพราะอันนี้มันรสจัด
อือหือ
ดีไหม มันหนึบเลยปะ
อือหือมีปลาร้าป่ะ
มี
อืมใช่ไหม
เฮียใส่ปลาร้าลงไป
โอ้ยโคตรอร่อยเลยแม่ง
กินไข่ดองเฮียดู เอาดีๆโบเป็นไงรสชาติ
อือหือ
ดีไหมเฮียเท
จากประสบการณ์ที่กินของดองมาเยอะนะ
อ่าโอเค
อันนี้แย่สุด
เล่นใหญ่ไปคว่ำเลยทุกคนคืออร่อย
เฮ้ยอันนี้พูดเลยนะมาขายได้นะ
ขายเฮียใหญ่
แต่ไม่มีคนซื้อ
อืมหาคนซื้อไม่ได้หรอกขายแม่งเดียว ทุกคนดูฝีมือการดองของเราข้ามคืนเดียวเท่านั้น
จริงเหรอไข่ดองข้ามคืนเหรอ
ข้ามคืนเลยครับอืม กุ้งมันหนึบเนาะ
อือหือ
กรุบกรุบกรุบเลยอะ สะอาดแทบจะไม่มีกลิ่นกุ้งอยู่แล้วล้างออกทุกอนู
อือหือ
อือหือ
อือหือรอให้ฝั่งเย็นตาโฟ
อ้วกขึ้นมาเอออร่อยเอออร่อยบางเย็นตาโฟ
กูฟังเกือบเกือบจะ
แกยังไม่ได้กินข้าวไง
เกือบเข้าแบบเข้าไปในอารมณ์แล้วเมื่อกี้
อารมณ์ไหน
อือหือโบพูดอย่างเงี้ยอือหืออือหือ
นึกว่าอร่อย
อือหือลุงรถไว้สั่งเย็นตาโฟ
อร่อยยี่หาย
อะไรนะ
อร่อยยี่หาย
อร่อยหายทุกคนยังไงก็ฝากนมปรุงแต่งพัชไลท์ All Season ไว้ด้วยนะทุกคนนะฮะมีทั้งรสสตรอเบอรี่
ช็อกโกแลตค่ะ
แกะหน่อย
แล้วก็รสจืด
ที่สำคัญมีสูตรปราศจากน้ำตาลแลคโตสด้วยค่ะ
ก็คือสูตรงาดำแล้วก็สูตรรสจืดนะฮะ
โอ้
เป็นไง โบก็เคยนะโบกินของอะไรโยเกิร์ตใช่ไหมอ๋อ
อืม โม
อันนี้อันนี้วัวอันนี้เป็นรสงาดำอันนี้รสจืดจะปราศจากน้ำตาลแลคโตส
ไม่เราไม่ได้กินยากด้วยนะบางทีอะเรากินนมแล้วมันจะยาก
ใช่แต่ได้กินไม่
ตอนเด็กๆไม่ชอบกินนมแต่เนี้ยมันจะมีความหวานเล็กๆที่ไม่มีน้ำตาลด้วยนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นจริงๆนะอร่อยมากแล้วมีประโยชน์ด้วย
อันนี้อร่อย นี่กิน หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปลองไปเดินเลือกซื้อกันดูทุกคนยี่ห้อ All Season อร่อยทุกอย่างขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เฮีย ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่องเฮียแล้ว
ปะเข้าไปไม่ใช่มีอีกหลายคลิปติดตามครอบครัวพวกเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย